ถ้าเพื่อนๆอยากจะตัดต่อ 2 คลิป เอาไปไว้ใน 1 การตัดต่อ แต่ว่าให้เล่นทีละคลิป ทีละคลิป จะทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ กับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ วันนี้กลับมาอยู่กับ CapCut อีกเช่นเคยครับ ผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับการเอาคลิป 2 คลิปนะครับ ไปใส่ในการตัดต่ออันเดียวกัน แต่ว่าให้เล่นทีละอัน ทีละอัน หรือว่าทีละคลิป ทีละคลิป วิธีการจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูในคลิปพร้อมกันเลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับขอบคุณมากครับ
ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆเตรียมคลิปสัก 2 คลิปนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปตัดต่อกันครับ เข้าไปที่แอป CapCut นะครับ แล้วก็ไปที่สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ จากนั้นเราก็เลือกคลิปใดคลิปหนึ่งก่อนนะครับ สมมติผมเลือกคลิปนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็กดเพิ่มไปเลยนะครับ ก็จะได้สัดส่วนตามที่เราเพิ่มคลิปเข้ามานะครับ แต่ว่าเราจะเอาอีกคลิปหนึ่งมาใส่ เราจำเป็นที่จะต้องไปปรับรูปแบบนะครับ ซึ่งข้างล่างนะครับจะมีคำว่ารูปแบบอยู่เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกเป็น1ต่อ1แล้วกันนะครับ พอเป็น1ต่อ1ปุ๊บสังเกตว่าจะมีพื้นหลังสีดำตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลื่อนคลิปได้นั่นเองนะครับ สมมุติผมจะเอาคลิปนี้ มาไว้ฝั่งนี้นะครับ สมมุติเอาไว้ตรงนี้ ให้มันอยู่กึ่งหนึ่งนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปเพิ่มคลิปอีกคลิปหนึ่งโดยวิธีการกดกลับ กดกลับนะครับ แล้วไปที่คำสั่งภาพซ้อนนะครับ กดเพิ่ม Overlay แล้วก็ไปเลือกคลิปที่ต้องการนะครับ จากนั้นกดเพิ่มไปได้เลยครับ เราก็ดึงมาฝั่งขวานะครับ ถ้าคลิปเราไม่เต็มจอใช้ 2 นิ้วนะครับ ในการขยายออกไปเลยครับ ปึ๊บประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ดึงคลิปนะครับ มาไว้ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าคลิปอยากจะให้มันเล่นต่อเนื่องกัน หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์ระหว่างคลิปนะครับ ผมก็จะใช้คำสั่งนี้นะครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แก้ไขนะครับ แล้วก็ผมเลือกเป็นภาพสะท้อนนะครับ ผมก็จะทำทั้ง2คลิป เนื่องจากว่าคลิปผมมันมีการรับส่งกันเนาะ ผมก็กดแก้ไขแล้วก็ภาพสะท้อนเพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปแตะพื้นที่ว่าง1ครั้งนะครับ หรือว่ากดกลับไปที่เมนูหลักนะครับ ลองไปดูตัวอย่างก่อนถ้าคลิปเล่นพร้อมกันจะเป็นแบบไหนครับ กดเลยนะครับ มันก็เต้นของเขาไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราจะให้คลิปฝั่งซ้ายเนี่ยเล่นก่อนนะครับ แล้วก็ให้คลิปฝั่งขวาเนี่ยหยุดรอนะครับ หยุดรอจนกว่าคลิปฝั่งซ้ายเล่นจนจบก่อนนั่นเองนะครับ วิธีการนะครับเพื่อนๆก็ไปแตะที่คำว่าภาพซ้อนก่อนนะครับ จากนั้นเราก็มาแตะที่คลิปข้างล่างหรือว่าคลิปที่ 2 ฝั่งนี้นะครับ เพื่อนๆเลื่อนไปขวาสุดนะครับ จะมีคำสั่งตรึง เรากดตรึงไปได้เลยครับ พอกดตรึงเสร็จแล้วจะมีภาพนะครับ ซ้อนขึ้นมาลักษณะแบบนี้ เขาก็จะเอาคลิปนะครับ หยุดนิ่งเป็นภาพนะครับ วิธีการนะครับ เพื่อนๆก็แค่ดึงคลิปนะครับ กดคลิปค้าง ดึงไปไว้ข้างหลังแบบนี้ปุ๊บ มันจะรู้สึกว่ามันเหมือนปึ๊บออกไปนะครับ ง่ายๆ จากนั้นเราก็ไปแตะที่รูปภาพ ดึงไปเลยครับ ลากดึงปุ๊บเขาก็จะวิ่งหากันพอดีนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าคลิปที่ 1 ฝั่งซ้ายเล่นนะครับ คลิปฝั่งขวาจะหยุดรอนะครับ หยุดรอแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ 1 2 ปุ๊บ พอคลิปที่ 2 เล่นนะครับ คลิปแรกมันหาย วิธีการอยากจะให้มันรอจนกว่าคลิป 2 จะหยุด วิธีการคล้ายกันนะครับ ก็ไปแตะคลิปข้างบนแบบนี้นะครับ จากนั้นเลื่อนไปหาคำสั่งตรึงเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ภาพมาแบบนี้เพื่อนๆก็แตะ แล้วก็ดึงไปให้สุดคลิปที่ 2 ที่กำลังเล่นนะครับ เท่านี้เองนะครับ ไม่ได้ยากเลย เดี๋ยวเรามาลองดูผลงานแหละครับ ฝั่งซ้ายเริ่มเล่นแล้วนะครับ เตรียมนะครับ ฝั่งขวาปุ๊บฝั่งขวาเล่น ฝั่งซ้ายก็จะหยุดรอจนกว่าจะจบคลิปพร้อมกันนั่นเองครับ ง่ายไหมครับเพื่อนๆ จากนั้นก็ไปใส่เสียงเพลงหรือว่าเสียงเอฟเฟกต์ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับสมมุติผมจะใส่เพลงผมก็กดปิดเสียง เพื่อที่จะไม่ได้มีเสียงรบกวนนั่นเองนะครับ เราก็กดกลับแล้วไปที่คำว่าระบบเสียง เพื่อนๆก็เลือกเสียงที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ ผมก็จะใช้เสียงนี้แล้วกันเนาะ กดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วเราก็เลื่อนไปจนสุดท้ายปุ๊บแบบนี้นะครับ เราก็ไปแตะที่แถบเสียงนะครับ แถบเสียง จากนั้นใช้คำว่าแบ่งฉากนะครับ เราก็แตะที่เสียงที่มันเลยออกไปแล้วก็กดลบ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อโอเคทุกอย่างแล้วเพื่อนๆก็ส่งออกที่ข้างบนตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะส่งออกนะครับ ในฝั่งของ iOS สามารถที่จะเลือกความละเอียด แล้วก็อัตรา frame rate ตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อโอเคทุกอย่างแล้วเพื่อนๆก็กดที่เครื่องหมายชี้ขึ้นเพื่อทำการ Export ได้เลยครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยกดเสร็จสิ้น แล้วก็ไปชมผลงานกันดีกว่าครับ
Bass in your face.
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเอา 2 คลิปไปใส่ในการตัดต่อ 1 เดียว แล้วก็ค่อยๆเล่นทีละคลิป ทีละคลิปตามลำดับ คลิปแรกเล่น คลิปที่ 2 หยุดรอ คลิปที่ 2 เล่น คลิปที่ 1 ก็หยุดรอ เพื่อนๆก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับคลิปที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ ส่วนรูปแบบจะเอาขนาดสัดส่วนเท่าไหร่ ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายขึ้นนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับ อย่าลืมกด ติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ